Tell me what you're looking for. Yeah, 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 do you love me? Do you
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LanKhunJan Family นะคะ วันนี้จ๋าจะพาเพื่อนๆนะคะมาแพ็คของนะคะไปแจกเพื่อนๆของน้องอุ่นใจแล้วก็น้องพอใจนะคะ ที่โรงเรียนเนื่องในวันคริสต์มาสกันนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นของที่เราจะมาแพ็คกันในวันนี้นะคะ ชิ้นแรกที่ไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเป็นสมุดนะคะ เล่มเล็กๆเอาไว้จดบันทึกเอาไว้เขียนได้นะคะ ก็มีลวดลายคริสต์มาสน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะซานตาคลอสนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ถุงแพ็กเกจนะคะ ที่เราจะนำมาใส่ของนะคะกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีหลายลายเลยนะคะ มีลายซานตาคลอส มีลายกล่องของขวัญ มีถุงมือนะคะ แล้วก็มีเป็นตัว snowman ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกลาย ถุงเท้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสิ่งที่อยู่ในห่อแพ็คเราจะใส่อะไรไปบ้างนะคะ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นลูกอมนะคะ เป็นลูกอมผลไม้นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวช็อกกี้ช็อกกี้นะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตแท่งนะคะ ซึ่งของที่เลือกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นของชอบนะคะ ที่เด็กๆเนี่ยชอบทานกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวช็อกโกแลตนะคะ เคลือบอัลมอนด์นะคะ ตัวนี้อร่อยนะคะ อันนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว เหมือนคล้ายๆกับโอริโอ เป็นอันนี้เป็นซูโม่นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแพ็คของกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ของที่เราแพ็คกันเมื่อกี้นี้นะคะ ทั้งหมด สามสิบ ชุดนะคะสำหรับห้องของน้องอุ่นใจแล้วก็ ยี่สิบ ชุดนะคะสำหรับห้องน้องพอใจนะคะ ของอุ่นใจเราก็จะใช้เป็น อ่า สติกเกอร์ใสนะคะ แปะตัวสมุดนะคะ ไว้ด้านนอกแบบนี้นะคะ ส่วนของน้องพอใจเราสามารถที่จะยัดสติกเกอร์ลงไปในแพ็คได้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอเอาไปแจกเด็กๆในวันคริสต์มาสกันนะคะ